สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องฟิล์มวรัญญาแล้วก็พี่มิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็สิเป็นสะดุดจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้นะคะมากินข้าวอยู่บ้านสวนพี่มิวนะคะ มีอย่างไรเอ่ยมื้อนี้
มื้อนี้เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก็เลยสิเฮียจวก <laughs> แล้วก็สิมีหมึกย่างนะคะ แล้วก็หมูย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ห่อผักนะคะ พี่น้องห่อผักห่อผักนะคะมื้อนี้ทำเป็นหมูย่างห่อสลัดเบาๆนะคะน้องมาเล่นน้ำค่ะ เพราะว่าปกตินี่สิบ่ค่อยมีเวลาได้กลับบ้าน เพราะว่างานทางวงใหญ่กะมีหลาย แต่ว่าบังเอิญว่าเป็นช่วงจังหวะ วันที่ 1ถึงวันที่ 10นี่พวกเราจะไม่มีงานมิวก็เลยได้โอกาสกลับมาบ้าน แต่ว่าจะต้องกลับมหาสารคามวันที่ 4วันที่ 5 นี้ เพราะว่าต้องไปซ้อม musical นะคะ ไปซ้อม musical แรงรักพระอภัยมณี เป็นละครสั้นแบบอยู่ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องไป fitting ชุดนะคะ แล้วก็ต้องฟ้าวไปทำบทเพลงใหม่ค่ะเทิงบาปเทิงคึดฮอด เพลงนี้ฟิล์มซัวคักเพลงนี้
บ่
ซัวบอกเลยว่าเพลงนี้ซัวคักแบบดื้อแห้งแบบซัวแห้งแหม
จ้า
เออ ถอยนะคือ เขาบอกให้ถอยกับบ่ถอยยังสิแหม
อืม
คือฉันสิเอาให้ได้
อ๋อเดี๋ยวหนูจะรอร้องนะ จะรอร้องอยู่เวทีลำซิ่ง
อืมเป็นอารมณ์เนื้อเพลงคือฮอดเขาคือฮอดเขาแห้ง แต่ว่ากับหูว่ามันบาปอ่ะ
ยังไม่ออกเลย ปังแน่นอน
<laughs>
กินข้าวด้วยค่ะ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากเชียร์เป็นกำลังใจนะคะ ช่องนี้เป็นช่องของน้องฟิล์มวรัญญานะคะน้องสาวหนูนี่แหละมีโอกาสก็จะได้มาหากันตลอดคันหูว่าใหญ่มากบึงกาฬนี่ฟ้าว
<laughs>
เพราะว่าเฮาคือเมื่อก่อนเราก็เจอกันบ่อยเนาะ
ใช่
แต่ว่าหลังๆมาก็คือหมิวไปขึ้นสาวน้อยก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะเอื้อยเสียงเบิดกับอาศัยน้องพี่น้องเอ้ยหมอลำซิ่งนี่เป็นอะไรที่
เหนื่อยมาก
ใช้เสียงเยอะ ยืนบนเวทีอีกยาวระยะยืนบนเวทีก็จะนาน ก็สิมีแต่สองน้องเอื้อยที่ มื้อนี้เอื้อยเบิดเด้อฟิล์มซอยเอื้อยแน่ก็สิมีแต่น้อง วันนี้มาอยู่กับอาจารย์อิ๋วด้วยนะคะ อาจารย์อิ๋ว มือคีย์บอร์ด บอร์ดบ่คือมื้อนี้กีตาร์เดี๋ยวนี้
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวนี้กีตาร์ เริ่มเสียเขาหมวดทุกอย่างเลยได้อาจารย์อิ๋ว
เดี๋ยวเริ่มนี้
เริ่มสิหมวดแบบว่าเป็นทุกอย่างแล้ว คือว่าแหละมือคีย์บอร์ดมันหายาก หายาก
พี่มิวมากี่วันวันเดียวเหรอ
นอน2 คืนก็กลับ
โอ้
คืนนี้กับคืนมื้อ มื้ออื่นเฮ็ดเวียกแล้วก็น่าจะได้เดินทางเลยป่ะ
พี่แสดงอยู่ไหนนั้น กลับไปถึงนี่แสดงอยู่จังหวัดอะไร
กลับไปถึงน่ะไปซ้อม
อืม
ซ้อมบท ซ้อมบท6 โมงเย็นเขาเจ้านัด ซ้อมบท พี่น้องเอ้ย ซ้อม หมอลำหมู่นี่ก็สิได้บ่แม่นเรื่องง่าย เราทำงานเป็นทีม ตอนนี้ใจเข้าอยู่ทางพุ่นแล้วบัด ข้างบ้านมี หมอลำค่ะพี่น้องตอนนี้
มื้อนี้นางยักษ์อันเฮากินมังสวิรัติเด้อค่ะเพิ่นจำศีล <laughs>
คืออยากกินสลัดอันนี้ล่ะ แต่ว่ามันสิมีสลัดอีกอันนึงนะ ที่มันเป็นเขียวๆ
หวานเนาะ
มันสิขมอันนี้มันหวาน มันบ่ขม ขึ้นฮอดลีโอกับ AI เนาะ แต่ว่าเอ๋ยมาเนี่ยบ่ทันได้เห็นบักน้ำปันอยู่เลย เอว่ามันไปติดผู้สาวคักคักฟิล์ม ลูกชายใหญ่
<laughs> เป็นได้ AI ร้องเพลงแรงหักฟ้าไฟมานี่ ฟังเรื่อยมิว
เอ้ยหัวว่าซั่น สลายได้ใจครับ
ปลาหมึกไปอุ่นก่อน
หืม
ปลาหมึกไปอุ่นไหม
เออไปอุ่นซะเอว่ามันบ่สุกละ แต่ว่ามันมีบางตอนที่สุกแล้วเด้
ตอนสุกนี่
อืม
ตอนสุก
อืม แค่น้ำลาดตะไคร้นั่นเนี่ยเด้อ ตะไคร้ ล้างนะ พนักงานเท่าหลายเหลือเกิน แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ วันนี้ผลไม้เท่าใดอย่างน้องฟิล์ม
อันนี้
เดี๋ยวไม่ได้ปาดเนี่ย
<laughs> พูดได้ปาดแตงโม วันนี้เป็นแตงโมนะคะ
อาจจะเอาโซ่สิ้นนั่นนะ ว่าเป็นแตงโมแก้ววัง
บักแตงโมแล้วค่ะพี่น้อง บักแตงโมค่ะ
มาแตงโม เขาเอิ้นมาแตงโมกินนารี ไปได้หมามาจากทางไหน
บ้าน พี่สาวไม่รู้จัก
หมาพันธุ์อะไร
น่าจะบางแก้วผสมอะไรนี่แหละ แต่มันน่ารักนะพี่
อืม
ตัวใหญ่มาก
พี่เห็นอยู่พี่เลยมาเอ้าหูจักเอาเดี๋ยวเลย
ซื้อนมมันส่งเล็กน้อยให้กิน <laughs>
มันได้กี่เดือนแล้ว
ใกล้จะ1 เดือนแล้วพี่เขาว่า
2 เดือนก็พาไปฉีดวัคซีนเลยเนาะ มาเด้อพี่น้องมานั่งกินผัก
มันแบบมักนอนไหมเลยนอนแบบเคลียร์ขาจังได้กับบ่ตื่น
เอา
แต่อยากหัวคือหยังไง
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านกับแม่ แม่เลี้ยง
ที่บอกพี่น้องว่า ตอนแรกว่าสิพากันไปกินบุฟเฟ่ต์ แต่ว่าบัดนี้ คือพ่อเจ้าของสิได้เหยียดแข้งเหยียดขา กว่าสิแล้วกว่าสิเอียดกว่าสิไปกว่าสิมา
อืม
ก็เลยเปลี่ยนแผนการย่างหมูกินอยู่เฮียน
กี่บาทเนี่ยพี่เหมียว
อันนี้เหรอ80 บาท
แซ่บเนาะ
อืม
มันหวาน
มันหวานแล้วอร่อยเหมือนอารมณ์เป็นอัน ผักสลัดที่ก็เจ้าทำกินกับสลัดบาร์พวกนี้ไหม
บ้านไอ้แกอยู่ไหน คนที่ขาย
ตลาดพรเจริญ
อืม
ในตลาดเลยร้านผล ร้านผักแม่อิ๋วแม่ติ๋วจะมีแกคนเดียวนี่แหละขายเนี่ย พวกผักแบบเนี้ย ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ ฝากติดตามฝาก กด Subscribe ด้วยนะคะ